สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูนิก
นี้ครูอ้อนจะพาเด็กๆมาจับคู่สิ่งของที่สัมพันธ์กันนะคะ อย่างที่หนึ่งเด็กๆรู้ไหมคะว่าสิ่งที่ครูอ้อนหยิบขึ้นมาคืออะไร เก่งมากค่ะ คือเสื้อนั่นเอง เสื้อจับคู่กับอะไรคะเด็กๆรู้ไหมเอ่ย กับกางเกงนั่นเอง เสื้อกับกางเกงจะมีลักษณะที่นุ่มและก็นิ่ม เสื้อ สามารถสวมใส่ได้ทั้งกางเกงและกระโปรงนะคะ ต่อไปอย่างที่สองนะคะเด็กๆ อย่างที่สองคือแก้วกาแฟ แก้วกาแฟจะมีลักษณะผิวเรียบ หนัก และก็แข็งนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าแก้วกาแฟ ใช้คู่กับอะไรเอ่ย ใช้คู่กับจานรองแก้วนั่นเอง จานรองแก้วจะมีลักษณะกลมๆ ผิวเรียบ หนัก แล้วก็แข็งนะคะ อย่างที่สามนะคะเด็กๆ อย่างที่สามเป็นสิ่งที่เด็กๆคุ้นเคยที่ใช้ภายในห้องเรียนนะคะ คือดินสอ ดินสอจะมีลักษณะเป็นแท่งยาว สีดำ ที่ปลายดินสอจะมียางลบ ไส้ดินสอจะเป็นสีดำค่ะ ยางลบสีขาว มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม ผิวนิ่ม แล้วก็นุ่ม ของสองสิ่งนี้มักจะใช้คู่กันนะคะ อย่างที่สี่คือ แปรงสีฟัน แปรงสีฟันจะมีลักษณะยาว แข็ง แล้วก็เบา มักจะใช้คู่กับ ยาสีฟัน อย่างลักษณะของยาสีฟันจะมีลักษณะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ และของสองสิ่งนี้มักจะใช้คู่กันค่ะ อย่างที่ห้าคือช้อนนะคะเด็กๆ ช้อนจะมีลักษณะด้ามยาว แข็ง แล้วก็หนักค่ะ ต่อมาส้อมจะมีลักษณะด้ามยาว แข็ง แล้วก็หนักค่ะ ของสองสิ่งนี้มักจะใช้คู่กันในเวลาเด็กๆรับประทานอาหารนะคะ
อย่างสุดท้ายที่ครูเตรียมมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้คือ รองเท้า รองเท้ามีผิวเรียบ สีดำและหนักนะคะ ถุงเท้า ถุงเท้ามีน้ำหนักเบา เมื่อเด็กๆสวมใส่หรือสัมผัสจะรู้สึกได้ว่านุ่มและนิ่มค่ะ ของสองสิ่งนี้ส่วนใหญ่มักจะใช้คู่กันนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจับคู่สิ่งของที่สัมพันธ์กันไปแล้ว เด็กๆลองไปสำรวจสิ่งของที่อยู่ที่บ้านของเด็กๆสิคะว่าสิ่งไหนที่คู่กัน
และอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้ครูอ้อนและครูนิกดูบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูอ้อนและครูนิกขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ